ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะอาจารย์วนีย์ณัทนะคะ จากช่องรายการดวงพยากรณ์ค่ะวันนี้จะมาทำนายดวงชะตานะคะ ของคนเกิดทั้ง สิบสอง ราศีเกิด ประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนถึง สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ติดตามรับฟังกันได้นะคะ ว่าดวงชะตาของคุณทั้งในเรื่องของการงาน การเงินความรัก แล้วก็สิ่งที่ควรระมัดระวังในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมิถุนายน ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ สำหรับคลิปต่อไปนะคะ ก็จะเป็นลำดับของท่านที่เกิดราศีเมษค่ะหรือเกิดระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะ ก็ขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านที่รับฟังอาจารย์อยู่ค่ะ อธิษฐานจิตร่วมกันค่ะ อาจารย์สับไพ่เก้าครั้งนะคะ เลือกไพ่สิบสองใบ ตามตำแหน่ง สิบสอง ภพจากราศีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะ เก้าครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จ้ะ หก เจ็ด แปด เก้า จากนั้นก็เลือกไพ่สิบสองใบค่ะ คำทำนายนี้นะคะ อาจารย์บอกเสมอนะคะ เป็นคำทำนายดวงชะตาโดยรวมค่ะ อาจารย์ไม่ได้เจาะจงนะคะ ว่าเป็นดวงชะตาของชาวราศีเมษท่านใด หรือว่าชาวราศีเมษท่านใดที่รับฟังอยู่ แล้วก็ต้องการแบบรับคำทำนายส่วนตัวกับดวงชะตาของตนเอง จากวันเดือนปีเกิด เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจในเรื่องสำคัญต่างๆนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวมาได้ในช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้นะคะรวมทั้งท่านที่มีความสนใจในการเรียนการอ่านไพ่ยิปซีนะคะ เป็นการทำนายด้วยคำทำนายที่เป็นบวก ให้แนวทางให้วิธีการดูดวงให้ตนเองค่ะ ดูดวงให้คนอื่น หรือประกอบเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะคะ ช่วยเหลือคนอื่นได้ ท่านใดที่ต้องการเรียนรู้การใช้คำทำนายที่เป็นบวกทำแบบไหนทำอย่างไรด้วยเทคนิคของอาจารย์ก็สอบถามมานะคะ ในเรื่องการเรียนการอ่านไพ่ยิปซีนะ สอบถามที่ใต้คลิปนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะเรียงหน้าไพ่แถวบนหกแถวล่างหกนะคะ นะคะ เป็นตามตำแหน่งนะ ชาวราศีเมษต้องบอกก่อนนะคะ ว่าคุณเป็นชาวธาตุไฟ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไฟเนี่ยทำให้คุณใจร้อน โกรธง่าย หายโกรธเร็ว เป็นคนคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วนะคะ หรือเป็นคนที่เก่งในเรื่องการใช้คำพูดสื่อสารเจรจา ไพ่ประจำราศีเมษค่ะ คือไพ่จักรพรรดิ เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าชาวราศีเมษมีความเป็นผู้นำเชื่อมั่นในตนเอง กล้าคิดกล้าตัดสินใจแล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยช่วยเหลือคนนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือจุดเด่นๆที่เป็นไพ่ประจำราศีแล้วก็ธาตุกำเนิดค่ะ ส่วนนี้คือหน้าไพ่ชาวราศีเมษนะคะ เรามาเริ่มต้นจากตำแหน่งที่หนึ่งถึงหกนะคะ แล้วก็เจ็ดถึงสิบสอง ที่อาจารย์เรียงหน้าไพ่แบบนี้เพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้นะคะ รายละเอียดของหน้าไพ่ยิปซีไปพร้อมๆกันนะคะ บางคนฟังมาเยอะก็อยากจะรู้ว่าแต่ละตำแหน่งมันวางแบบไหนอย่างไร เรามาเริ่มต้นจากตำแหน่งที่หนึ่งค่ะตัวตนของคุณได้ไพ่ Justice ไพ่ Justice ได้บอกเลยค่ะสถานการณ์ต่างๆของชาวราศีเมษในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมิถุนายนค่ะ คุณจะมีเรื่องที่คุณต้องคิดต้องตัดสินใจที่เกี่ยวข้องข้อตกลงผลประโยชน์เงื่อนไขสัญญาเอกสารอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นทำด้วยความรอบคอบนะคะ จะมีเรื่องผลประโยชน์บางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง มีเรื่องของการทำสัญญาบางอย่างผลประโยชน์ต่างๆรายละเอียดดีๆค่ะเอกสารสัญญาหรือการรับปากการตกลงอะไรกับใครในช่วงนี้จะมีเข้ามาก็ทำด้วยความรอบคอบยึดหลักถูกต้องเข้าไว้นะเดี๋ยวดูเรื่องของการงานกันหน่อยค่ะแนวทางอย่างไรไพ่ตำแหน่งการงานการกระทำเป็นราชินีพระจันทร์ด้านบนเป็นหนึ่งไม้เท้ามีสองถ้วยและมีเฮอร์มิตตำแหน่งความสำเร็จเรียกได้ว่าชาวราศีเมษคุณอาจจะรู้สึกกังวลใจสับสนกับตัวเองไม่รู้จะเริ่มจะตัดสินใจอย่างไรนะคะแต่อาจารย์มองว่าใครที่รองานอยู่จะมีโอกาสได้งานใครที่รอการกระทำใหม่ๆจะมีการเริ่มต้นการกระทำใหม่ๆเป็นเรื่องงานใหม่ๆเป็นลู่ทางเป็นช่องทางอะไรบางอย่างหยุดสับสนคิดมากกังวลใจจะมีใครบางคนคอยช่วยเหลือคอย support ให้กำลังใจอาจจะหมายถึงคนในครอบครัวหรือเป็นการร่วมกันทำงานกับคนใกล้ชิดคนในครอบครัวญาติพี่น้องแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นจะมีโอกาสที่ดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็เปิดใจฟังใช้เน้นใช้ทักษะหน่อยละกันค่ะชาวราศีเมษจะมีเรื่องโอกาสการเริ่มต้นการงานการขยับขยายการเติบโตก้าวหน้าหรือเป็นเรื่องของช่องทางโอกาสใหม่ๆในการกระทำหยุดสับสนนะให้ใช้ทักษะให้เน้นเรื่องใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะคะหรือความชำนาญอะไรที่มันเป็นแบบเฉพาะตัวคุณนะคะในการลงมือทำเพื่อให้เกิดความสำเร็จนะคะมาดูเรื่องของการเงินกันหน่อยค่ะตำแหน่งรายรับรายได้คุณเป็นสามถ้วยถ้าสามถ้วยเนี่ยอาจจะมีเรื่องของความความสำเร็จอะไรบางอย่างในเรื่องของรายรับรายได้ที่มีเข้ามาสิ่งที่คิดที่รอคอยอยู่จะมีการเงินบางอย่างเข้ามาใครรอเงินอะไรอยู่จะมีเข้ามาหรือไม่ก็เป็นการเงินที่เราติดต่อพูดคุยเอาไว้ก่อนหน้านี้ประสานงานไว้ก่อนหน้านี้จะมีช่องทางลู่ทางบางอย่างนะคะติดตามแล้วได้หรือทำทำสัญญาบางอย่างเรื่องของการเงินไว้แล้วเกิดความสำเร็จแต่ก็ต้องระวังรายจ่ายนะคะซึ่งจะเป็นเรื่องของการจ่ายเพื่อแก้ไขความวุ่นวายหรือเป็นการจ่ายเพื่อให้งานที่เราทำอยู่มันคล่องตัวขึ้นหากว่าคุณทำธุรกิจส่วนตัวหรือต้องการทำอะไรที่มันเสริมจากเดิมนะคะจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายบางอย่างที่มันต้องเข้าไปเคลียร์ไปแก้ปัญหาค่ะก็จ่ายจ่ายเลยนะคะเพราะมันหมายถึงจะมีความก้าวหน้าเติบโตเดินทางไกลสำเร็จมีเรื่องความสำเร็จเป็นเรื่องของเป็นเรื่องความสำเร็จในด้านการเงินเลยนะคะเรียกได้ว่าดวงการงานดวงการเงินโดดเด่นระวังแค่อารมณ์ในใจเราเท่านั้นค่ะความรักกันหน่อยค่ะความรักสี่ไม้เท้ามาจะมีบรรยากาศที่ค่อนข้างมีความสุขทีเดียวนะคะหรือเรียกได้ว่าจะมีความสุขความสำเร็จเกิดขึ้นภายในครอบครัวมีเรื่องดีๆเข้ามามีข่าวดี หรือเป็นเรื่องดีๆที่เรารออยู่หรือความสัมพันธ์มีความก้าวหน้าเติบโตมีความมั่นคงค่ะบรรยากาศมีเรื่องดีๆบางอย่างจะมีข่าวดีมานะคนโสดค่ะจะพบรักทางไกลหรือจะมีใครบางคนกำลังเดินทางมาหามาพัฒนาความสัมพันธ์หรือกำลังอยู่ในช่วงของการเรียนรู้เติบโตความสัมพันธ์หรือคุณกำลังเดินทางไปพบใครบางคนเรียกได้ว่าความรักมีความสุขทั้งคนมีคู่และคนโสดค่ะสิ่งที่ควรระมัดระวังแล้วก็เรื่องสุขภาพระวังในเรื่องของการเดินทางนิดนึงค่ะบางทีมันมีความลังเลใจกับการตัดสินใจบางอย่างนะคะแล้วก็สุขภาพภายในร่างกายก็ต้องดูหน่อยค่ะในเรื่องของ อารมณ์หรือความปั่นป่วนต่างๆนะคะอาจจะมีเข้ามาก็ใส่ใจดูแลตนเองค่ะแต่ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะจะมีความสำเร็จอะไรบางอย่างเกิดขึ้นและเป็นความสำเร็จที่เหนือการเกื้อหนูเหนือความคาดหมายเรื่องดีๆกำลังเกิดขึ้นมีแนวทางที่ดีเรียกได้ว่าดวงชะตาคุณราศีเมษในช่วงครึ่งหลังเดือนมิถุนายนน่ะค่อนข้างโดดเด่นนะคะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นก็เป็นกำลังใจให้ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักนะคะแล้วกลับมาพบอาจารย์ได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ